สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม คลิปนี้ผมจะเพื่อนมาดูว่า ในฤดูฝนเนี่ย ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้พลาสติกคลุมเนี่ย แล้วทำไมเวลาเราปลูกผักรากมันไม่สวย รากมันไม่ขาว มันหยิก มันหงิก มันมาม่า มาดูครับ ผมปลูกผักตั้งแต่ปี 2017 นะครับ แล้วก็ใช้น้ำธรรมชาติในการปลูก ในส่วนตรงนี้นะครับ และจะพามาดูครับว่าช่วงนี้ผมทำคลิปวันที่ 27 กันยาปี 67 ซึ่งแน่นอนครับ ช่วงนี้หรือช่วงที่ผ่านมา คงไม่มีที่ไหนที่ฝนไม่ตกหรอกนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะตกหนักตกน้อย แต่ในส่วนของผมนี่ก็ถือว่าหนักครับ จากที่แล้งมานานก็ตกหลายวันอยู่ครับ ก็กระทบอยู่ครับ แต่วันนี้ก็เลยจะพามาดูครับ แชร์ประสบการณ์ว่าทำยังไงให้รากมันสวยมันขาว ถ้าแก้ไขแล้วไม่ได้จะต้องทำยังไงขออนุญาตสลับกล้องครับผม มาดูครับ ช่วงนี้เนี่ย Red Oak โตช้ากว่า Green Oak อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ แปลกนะครับ ช่วงที่จากปีก่อนๆเนี่ย ตั้งแต่ฤดูฝนฤดูร้อนเนี่ย Red Oak จะปลูก ง่าย Green Oak จะปลูกยากถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ แต่ปีที่ผ่านมาเนี่ย Green Oak ไม่เป็นไร แต่มีปัญหา Red Oak ก็แปลกเหมือนกันเดี๋ยวพามาดูรากหน่อย รากก็ยังเหมือนเดิมนะฮะของผม น้ำก็เกือบเต็มเหมือนกันเนี่ย เพราะว่าฝนมันตกบ่อย ทีนี้เนี่ยถ้าฝนตกบ่อยอย่างนี้เนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำก็แน่นอนนะครับ ก็มาดูระดับน้ำเนี่ยเห็นไหมฮะ น้ำมันเยอะแล้ว ระดับน้ำถ้าต้นไซส์นี้ ก็ควรจะให้มันมีช่องว่างสัก1 นิ้ว แต่ดูตรงนี้ ไม่น่าถึงครับ พอไม่ถึงเราก็เอาน้ำออก เนี่ยอย่างนี้ฮะผมจะตะแคงด้านหนึ่งเพื่อให้น้ำมันไหลออก อย่างนี้ ทีนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆน้ำเต็มโดยที่ต้นมันโต แล้วทีเนี้ยเราเอาน้ำออกช้า นี่มันควรจะระดับอย่างนี้ฮะเนี่ย มันควรจะระดับแบบนี้ ถ้าน้ำมันเต็มแล้วเราตักออกช้าเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ ผักสลัดของเรานี่แหละ รากมันจะเน่า เนี่ยฮะ ทีเนี้ย ตักนานแค่ไหนอ่ะ ถ้าเรามาตักแล้วรากมันจะเน่า ก็คือถ้าฝนตกหนักๆแล้วน้ำเรารู้สึกว่าน้ำมันเต็มกล่องแน่นอนเนี่ย เรามาดูเลยครับว่า ถ้าเราไม่ตักวันนี้ก็ตอนเช้าวันนี้ก็ตักตอนเย็น เพราะว่าไม่อย่างนั้นถ้าข้ามเป็นวันเนี่ย เพื่อนๆจะยังไม่เป็นไรหรอกครับ แต่ถ้าเพื่อนๆปล่อยไว้เนี่ย สัก1 คืน 2 วันเนี่ย รากมันจะเริ่มนะฮะ มันจะเริ่มมีปัญหา มันจะเน่า มันจะไม่เห็นผลเลยนะครับ มันจะค่อยๆเน่า แล้วเรา มารู้ตัวอีกทีนึงเนี่ย ก็ ไม่ไหวแล้วครับ รากเรา ไปเรียบร้อยแล้ว มันไม่ได้อยู่ขาวใสอะไรให้เราดู พอระบบรากมีปัญหา ต้นก็ไม่อยู่กับเราครับแค่นั้น แต่ถ้าต้นใหญ่ๆเนี่ย ถ้ามันโตแล้วเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ น้ำมันจะไม่ค่อยเข้าไปข้างในหรอก เพราะว่ามันแน่น ตรงเนี้ยมันแน่นเนาะ แต่ถ้าต้นเล็กๆแบบนี้เนี่ย ฝนตกมาแน่นอนครับ เขาก็จะไหลเข้า ตามรูของถ้วยปลูกนี่แหละครับ มันก็จะทำให้ผักเราเนี่ย มีปัญหา ทีเนี้ยถ้าตักน้ำออกบ่อยๆเนี่ย ถ้าไม่วัดค่าน้ำนี้เติมปุ๋ยยังไง คือ ถ้าตักออกในปริมาณที่มาก มากก็คือประมาณเกือบ10 ลิตรเนาะ หรือ5 ลิตรบวกๆก็ว่าไป ตักออกสัก3 ครั้ง ผมก็จะเติมปุ๋ย อย่างน้อย ไม่อย่างน้อยหรอก ก็คือเติมปุ๋ยกล่องละอย่างละ ถ้าเป็นกล่องกุ้งนี้ก็30 เอ้ย กล่องปลานี้ก็30 ซีซี ถ้ากล่องกุ้งก็สัก 10-20 ก็ได้ครับ แค่นั้นนะครับ เติมเอา แต่ถ้าผักอายุมากกว่า 30 วันแล้ว เติม เอ้ย เราตักน้ำออก 3 ครั้ง ผมก็ไม่เติมนะครับ ผมก็ปล่อยไปเลย เพราะอายุมันเยอะแล้ว เพราะส่วนใหญ่ผมจะเก็บผักไว้ที่ประมาณ 34 วัน ต้นเล็กต้นใหญ่ก็แล้วแต่ครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะไม่ได้นับวันหรอกครับ ก็จะดูไซส์เอาว่า ต้นขนาดนี้ เก็บเลย ขายเลย ประมาณนั้นครับ ถ้าเพื่อนๆลองวิธีผมแล้ว ตักน้ำออกแล้วก็แล้ว อะไรก็ไม่หาย ก็ลองเปลี่ยนปุ๋ยดูแค่นั้นนะครับ มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย แค่นั้นเลย ทีเนี้ย อย่างฤดูฝน ผมเชื่อเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะใช้พลาสติกคลุมนะครับ ตรงนั้นก็สบายใจเลยครับ พลาสติกคลุมจะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าไม่ได้ใช้พลาสติกคลุมเนี่ยฮะ จะมีปัญหาแน่นอนอย่างผมเนี่ย ทำไมไม่ใช้ล่ะ ผมใช้ไม่ได้หรอก ใส่ไปยังไงก็ขาดถึง โรงเรือนจะแข็งแรงยังไงก็ตาม เพราะผมอยู่เนี่ยกลางทุ่งนาดู ตรงนี้ไฟฟ้าประปาไม่มี ลมแรงครับ ยังไงก็ขาด กระจุยหมดแน่นอน ดังนั้นสิ่งที่ผมทำได้ก็คือใส่แค่สแลน ถ้าไม่ใส่สแลนปลูกกลางแจ้งได้ไหม ปลูกกลางแจ้งได้ครับ แต่ถ้าฝนตกหนักๆ เพื่อนๆก็สังเกตดูเลย ใบมันจะไม่อยู่สภาพนี้แน่นอนครับ มันจะเละเลย เพราะว่าฝนมันตกหนักแรงๆมาเนี่ย ยังไงใบก็เละ แล้วเราขายผักใบถ้าใบไม่สวย การขายก็ยาก แต่ถ้าเรามีสแลนเนี่ย อย่างน้อยฝนตกมาแรงขนาดไหน มันก็โดนสแลนก่อน มันก็จะกระจายเป็นฝอยเล็กกว่าที่มันจะปะทะกับฝนโดยตรง สภาพใบผักมันก็ยังพอดูได้แบบนี้ แต่ถ้าใส่ พลาสติกคลุมเนี่ย ปลูกง่ายครับ แต่ อย่างว่าข้อจำกัดแต่ละพื้นที่มันต่างกันเนาะ เราก็ปรับใช้เอาในส่วนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ วันนี้ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์แค่ว่า รากผักมันไม่สวย สรุปให้ฟังก็คือเราต้องดูระดับน้ำให้เป็น อย่างเช่น ต้นไซส์นี้ระดับน้ำก็จะอยู่ประมาณสัก 1 นิ้ว ตัวนั้นหล่นลงมาต้องดึงกลับคืน เดี๋ยวนะ ถ้วยปลูกผมมันเป็นรุ่นเก่าเนาะแล้วทีเนี้ย มันไม่มีขอบด้านบนตรงเนี้ยมันไม่มีขอบ มันก็เลยเวลา ปลูกไปมันก็ นานๆไปมันก็จะอาจจะหลุดร่วงเข้าไปได้แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเขาก็จะมีขอบ แต่ถ้าจะให้ผมเปลี่ยน <laughs> ผมไม่เปลี่ยนง่ายๆหรอกครับ ถ้าเพื่อนๆเจอใบแบบนี้เนี่ยมันไหม้เนี่ยอย่าไปตกใจนะครับอันนี้ไม่ใช่โรคคือตอนที่อากาศร้อนๆคือตรงนี้เนี่ย นี่สาเหตุมันก็คือแสลนตรงนี้ มันย่นไปอยู่ฝั่งนึง เดี๋ยวนะเนี่ยมันติด ตอนลมพัด เดี๋ยวผมต้องเอา cable tie มาติดกันเนี่ยฮะ มันเป็นรูแล้วแสงมันส่องมาโดน พอมาโดนแถบนี้เนี่ยฮะจะเห็นได้ว่าเนี่ย พออากาศร้อนมากๆเนี่ยตรงนี้มันจะไปติด กำลังโฟมแล้วมันเจออากาศร้อนมันก็ไหม้ มันไม่ได้ไหม้เลยนะฮะมันจะไปเห็นผลมันหลังเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ย ไม่ใช่ราใบจุดนะครับแบบนี้ถ้าราใบจุดมันจะเป็นจุด อันนี้มันไหม้จากแดดแรงแค่นั้นเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเพื่อนคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับ อยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็ แอดไลน์มาถามได้ผมทิ้งเบอร์โทรไว้หลังคลิปสำหรับคลิปนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ง่ายๆครับ อยากให้ผักสลัดสวยโดยที่ไม่มีพลาสติกคลุมในช่วงฤดูร้อนก็หมั่นดูระดับน้ำดูระดับน้ำให้เป็น แค่นั้นแหละครับ ถ้าเราดูไม่เป็นเราจะกังวลว่าน้ำมันน้อยมันเยอะเกินไปส่วนใหญ่ทุกคนจะ เอาน้ำไว้เยอะเกินโดยที่ต้นผักมันโตถ้าน้ำเยอะเกินเนี่ยปัญหามาแน่นอนครับ รากจะเริ่มออกเหลืองๆอ่อนๆ อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมแถมให้ ถ้าต้นไซส์นี้นะครับดูไซส์เอา ถ้ารากมันเน่าถ้าต้นไซส์นี้นะถ้าเกิดเราตักน้ำช้าแล้วรากเน่า ปล่อยไปเลยครับ เดี๋ยวเขาจะแทงรากใหม่ขึ้นมาไม่ต้องไป ลอยน้ำเปล่าอะไรหรอกนะครับ ลอยน้ำปุ๋ยเราเดิมเนี่ยอยู่กล่องเดิมนี่แหละเดี๋ยวรากมันแทงมาใหม่ แต่ข้อเสียมันจะมีอย่างหนึ่งคือรสชาติมันจะขมกว่าเดิมนิดนึงแล้วก็ผักมันก็จะโตช้ากว่าเดิมนิดนึงแค่นั้น ถ้าต้นไซส์นี้ก็เหมือนกันถ้ารากมันเน่าปล่อยไปเลยเดี๋ยวมันแทงรากมาใหม่ไม่เป็นไรถ้าต้นใหญ่แหละครับถ้ามันใหญ่ใกล้จะเก็บเนี่ยถ้ารากเน่าเรารู้สึกว่ารากมันจะเน่าเนี่ยเก็บขายเลยนะครับไม่ต้องเอาไว้เพราะเอาไว้โอกาสที่จะแทงรากใหม่มาแล้วมันสวยมันยากเพราะว่าต้นมันโตมันต้องการสารอาหารเยอะถ้าต้นไซส์เนี่ย มันจะแทงรากใหม่เร็วกว่า จะโอเคกว่าถ้าเราปล่อยไว้ให้รากมันแทงมาแค่นั้นแหละครับลองไปปรับใช้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ